อันนี้ลงพื้นที่สำรวจปราสาทหมื่นชัยนะคะ ด้านหลังที่เราเห็นเราจะเห็นปราสาทหมื่นชัย แล้วก็จะเห็น ก้อนอิฐนะคะที่เรียงกันอยู่นะคะ ซึ่ง เราก็ยังไม่รู้ว่าก้อนอิฐที่มาเรียงเนี้ยคืออะไรนะคะ แต่คาดการณ์ว่า น่าจะเป็นการสร้างองค์ปราสาท อันนี้อันนี้อันนี้รั้วเขานี่รั้วกำแพงเขานี่ใหญ่มากเลยเห็นไหมสันกำแพงเขาเขาเรียกว่ากำแพงแก้วเห็นไหมจะใหญ่มากเลยเขาจะสร้างรอบองค์ปราสาทเนาะ
อืม
อ่าเพราะว่า
อืม มันผุพังตามกาลเวลาแต่สมัยก่อนมันก็มันเขาก็คงทำที่อย่างสวยแหละข้างในอ่ะ
ใช่ใช่ ทำอย่างสวยแต่ทีเนี้ยคือ
นะมันสูงขึ้นไง
ฉันฉันตั้งสันนิษฐานว่ามันจะเหมือนปราสาทที่เราไปอำเภอบ้านกรวด เพราะที่นั่นเขาจะสร้างปราสาทไว้ห้าหลัง
อืม
แล้วก็ก็จะหลังหลังหนึ่งใส่องค์เทพอะไรหลังหนึ่งใส่องค์เทพอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำเป็นหลังหลังหลังซึ่งเขาจะต้องจะต้องบูชาองค์เทพที่สำคัญอยู่แล้ว อย่างเช่น เทพแห่งฝน เทพแห่งพระอินทร์อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็พระอะไรเทพเจ้าสำคัญของเขาน่ะ เอออะไรอย่างเงี้ยที่จะเป็นหลังปราสาทองค์เล็กๆๆๆๆของเขาน่ะ
ไอ้นี่มันผ่านมาการเวลาสักเท่าไหร่
ใช่
แต่ก่อนมันก็คงจะพื้นที่มันก็สวยมันก็สูงอะเนาะ
โอ้ยแค่ประมาณ แค่ห้าร้อยปีนี่ก็มันอยู่มาห้าร้อย
คลองมันก็ตื้นไปแล้วนะ
ใช่ห้าร้อยปีนี้เขาไป
อืม ไม่ซี ไปรวยกับพัวชักคลองก็ตื้นแล้ว
ใช่แต่นี้มันเกินหกร้อยอ่ะเกินหกเป็นแปดเป็นเก้าเป็นเกือบเกือบ
อืม ถูก
เกือบพันปีเพราะว่าเพราะว่าของอโรคยาสารเนี่ย
ฝนตกแน่ อีหยังแน่
อโรคยาสารนี่คือห้าหกร้อยปีเจ็ดร้อยปีเนาะ
อืม อืมมันแค่นี้เอง
แปดร้อยปีประมาณนั้น
ก่อนกรุงศรีอยุธยาไม่กี่
คือ เออนั่นแหละ
สองครั้ง แต่หมู่ใครไอ้เจ้าจนแบบไป ฝนจะกี่ฝนกี่หยัง มาใส่มันสิขี้ดินมาบุกบุกกึลงไปแน่บ่จังหวะ
นั่น แล้วทีนี้สมัยนั้นเวลาเขาสร้างปราสาทเสร็จแล้วปุ๊บเวลามีกษัตริย์ขึ้นมาอีกองค์หนึ่งเนาะ เขาก็จะ กษัตริย์องค์นั้นก็คือจะให้สร้างอะไรขึ้นมาอีกอย่างเงี้ยอย่างเช่นตัวกษัตริย์ที่ที่ให้สร้างของใหม่ขึ้นมาเลยก็คือ อ่าทุกพระองค์จะให้สร้างเทวสถานแต่กษัตริย์ที่ให้สร้างมาใหม่ๆเลยให้สร้างแบบของใหม่มาเลยก็คืออ่า คืออโรคยาสารคือพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนี่แหละที่เขาให้สร้างของใหม่ไปเลยซึ่งมันจะไม่เกี่ยวกับฉบับตัวเก่ามันจะเป็นศิลปกรรมตัวใหม่เป็นเทวรูปแบบตัวใหม่เป็นอะไรแบบตัวใหม่อย่างเงี้ยเป็นต้น ฉะนั้นจึงต้องค่อนข้างใช้พระราชอำนาจพอสมควรและมีพระราชอำนาจพอสมควรแล้วก็ต้องมีเงิน support พอสมควรแล้วมันต้องอยู่ในยุคของพระองค์ที่พระองค์อยู่ไม่ไม่กี่สิบปีนะแล้วก็ยุคของพระองค์ก็เสื่อมสลายลงไงฉะนั้นการสร้างอโรคยาสารเนี่ยรอบทั่วพระราชอาณาเขตเนี่ยจึงจึงถือว่าเป็นเรื่องท้าทายเพราะว่าเขาจะต้องสร้างแข่งกันกับเวลาด้วยนะ อโรคยาสารเนี่ย เออ บางพื้นที่นะอโรคยาสารสร้างตัวใหม่ขึ้นมาแต่บางพื้นที่ก็คือใช้ปราสาทตัวเดิม ขึ้นมาแล้วก็ปรับตกแต่งให้เป็นแบบแบบฉบับของอโรคยาสารก็มีอย่างเงี้ยอย่างเช่นอโรคยาสารโคกเมืองอโรคยาสารกุฏิฤาษีอย่างเงี้ยเป็นต้นพวกนี้เขาจะเอา
เขาเอาไว้ทำอะไรอรุณ
ก็นี่อันนี้เป็นเป็นเป็นพุทธสถาน เป็นพุทธสถาน อ่าของ ของของพระของพระพุทธศาสนา อ่า เป็นพุทธสถานแบบคติพระพุทธศาสนาแบบมหายาน เอออะไรอย่างเงี้ยอันนี้คืออ่า อโรคยสาร นะคะที่อยู่ อ่าข้างๆของ อ่าที่อยู่ข้างๆของ อ่า ปราสาทหมื่นชัย นะคะ เขาเรียกว่าปราสาท บ้านจานหรือเปล่า ปราสาทอะไรนี่แหละ นะฮะ ก็จะเอาเป็นปราสาทตัวเดิมมาแต่ให้ทำเป็นรูปแบบตัวใหม่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
เอาอโรคยศาลาเขาเอาไว้ทำอะไรอโรคยศาลา
อาโรคยสารอาโรคยศาลาก็คือเป็นศาสนสถานที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรม แล้วก็ใช้ในการรักษา ในแบบเดียวกัน เป็นลักษณะเหมือนโรงพยาบาลแต่ว่ามันเป็นสถานที่ในการประกอบพิธีกรรมเป็นเป็นวิถีบำบัดเป็นเป็นเป็น เป็นเหมือนการเผยแผ่พระพุทธศาสนามาในรูปแบบหนึ่งแต่ว่ามันมันมันใช้ในการรักษาคนด้วยเป็นสถานที่ในการให้การรักษาคนด้วยไปพร้อมๆกันแต่ว่าเทวสถานเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่ในการประกอบพิธีกรรมเฉยๆนะไม่ได้มีการรักษาไม่ได้มีอะไรนะยังไม่ได้มีโรงพยาบาลเข้ามายังเป็นการวิรักษาแบบชุมชน แต่เมื่อพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดมาเนี่ยให้โปรดสร้างแบบนี้ปุ๊บมันจะมีทางการแพทย์มันจะมีการประทานยาสมุนไพรมันจะมี การประทานคนที่จะต้องมาอยู่ประจำอโรคยาสารแต่ละพื้นที่ต้องมีบุคคลประจำอยู่แล้วก็ต้องมีการจดต้องมีการเลคเชอร์ต้องมีอะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนจะต้องมารักษาอย่างนี้นะ แต่ข้างในเนี่ยใช้ในการประกอบพิธีกรรมก็คือนำเครื่องว่านเครื่องยาต่างๆเนี่ยมาบูชาแล้วก็เอาออกไปแล้วก็เอาไปผสมก็คือจะรักษาคนอยู่ข้างนอกนั่นแหละคนที่มาฉะนั้นเขาบอกว่ามันจึงเป็นเรือนมงเรือนไม้อยู่ อยู่โดยรอบนะคะเป็นทั้งที่พักของผู้ประกอบพิธีกรรมแล้วก็เป็นทั้งเรือนมงเรือนไม้สำหรับที่พัก ที่นอนเหมือนโรงพยาบาลน่ะมันที่นอนของคนป่วยคนไข้คนอะไรอย่างเงี้ย อ่าคนไหนรักษาหายก็หายไปคนไหนรักษาไม่หายก็ เอาไปฝังนะนะฉะนั้นเขาจึงเวลาขุดดูตาม ตามพื้นที่ตรงนี้เราก็จะเห็น เห็นอะไรนะ เห็นกระดูกเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เป็นอโรคยาสารนะคะเป็นอโรคยาสาร นะคะ เป็นเป็นเป็นพื้นที่หนึ่งที่มีอโรคยาสารอยู่ในเขตอำเภอสังขะเนาะ เป็นอโรคยาสารอยู่ในเขตอำเภอสังขะนะคะอย่าลืมเนาะ ค่ะที่เป็น มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนะคะแล้วก็มีการสร้างที่ค่อนข้างเป็นองค์ที่ใหญ่พอสมควรนะคะ แล้วก็ใช้หินใช้อะไร ค่อนข้างเยอะมากเลย สังเกตดูอโรคยาสารทำไมหินเยอะเนาะอันนี้เยอะแต่ทางปราสาททางนู้นเนาะจะเป็นอิฐที่โดยส่วนมากเนาะ ฐานจะเป็นไอเนี้ยหรือว่าเขาย้ายเอาจากทางนู้นมาสร้างตรงนี้ด้วยฮะ อันนี้ก็ไม่ทราบแน่เหมือนกัน สวยนะคะอยู่ในธรรมชาติ ที่เงียบสงบ ในก็จะเป็นหินที่กองอยู่เนี่ย เยอะแยะเลยหลายพันก้อนเลย ถ้ามาสร้างองค์ปราสาทนี้หมดเนี่ยคือ จะใหญ่ขนาดไหนและจะสวยขนาดไหนและจะดูแน่นหนามั่นคงขนาดไหนนะคะเพราะทุกอิฐทุกก้อนเนี่ยเป็นการสรรสร้างจากบรรพบุรุษ ที่จะต้องตัดกับมือแล้วก็ต้องขนย้ายด้วยด้วยสัตว์ด้วยเกวียนด้วยช้างทั้งนั้นนะคะ จึงถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่ล้ำค่านะคะที่บรรพบุรุษเราได้ได้สร้างเอาไว้เนาะ ค่ะ อ่าปราสาทกังแอนใช่ใช่ นี่คือปราสาทกังแอนนะคะอโรคยาสารปราสาทกังแอนนะคะ
อืม
ซึ่งตั้งอยู่ที่ บ้านถนนตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ถือว่าเป็นอโรคยาสารที่อยู่ในเขตอำเภอสังขะน่าจะแห่งเดียวนะ แห่งเดียวนะซึ่งมีองค์ประกอบของโบราณสถานก็คือส่วนประกอบของปราสาทก็มีปราสาทประธานนะคะแล้วก็ มีบรรณาลัยนะคะแล้วก็มี
สถาปัตยกรรมเป็นอโรคยาศาล
กำแพงแก้วแล้วก็โคปุระนะคะ
หรือสถานพยาบาลที่สร้างขึ้นนะครับสมัยพระเจ้าชัยวรมัน
โคปุระแล้วก็มีสระน้ำด้วยค่ะ
ในราวพุทธศตวรรษที่สิบแปด
ค่ะนั่นแหละก็สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่สิบแปด
พุทธศตวรรษที่สิบแปด
เป็นต้นนะคะซึ่งถือว่าเป็นโบราณสถานโบราณวัตถุของศิลปากร
อันนี้เป็นชัยวรมันที่เจ็ดแสดงว่ามันเป็น แสดงว่า
อ่า
ชัยวรมันที่เจ็ดคือปลายปลายนี่เองเนาะ
ใช่
อ๋อ